ชิบหายแล้ว ทัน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 ตี3ที กด ulti ปุ้ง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  late game late game แล้ว Aphelios ขอ Aphelios โชว์หน่อย ขอ Aphelios โชว์หน่อยน้องๆกลับมาเจอกันอีกแล้วครับกับการเล่น LOL ในช่วงเวลายามดึกนะครับโอ้โหวันนี้เนี่ยก็อยากจะโชว์ Aphelios ซะเหลือเกินเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้เห็นนักแข่งเขาเล่นกันเยอะมากเลยครับแล้วก็จะมาแนะนำเรื่องไอเทมอะไรอย่างเงี้ยคือปัจจุบันเนี่ยไอเทมมันเปลี่ยนไปเยอะมาก และ ADC ไม่กี่ตัวนะที่ผมมองว่าโหดตอนเนี้ยคือหลายๆตัวมันอาจจะไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่โอเคดูเรื่อง rune กันสักนิดหนึ่ง rune เนี่ยก็จะใช้เป็นประมาณนี้เลยครับจะเป็นแบบแนวดูดเลือดหน่อยเอาไว้เอา play late game เวลาที่อีกฝ่ายเข้ามาเรายิงสวนนะฮะแล้วดูดเลือดขึ้นทีโอ้โหบอกได้เลยว่าเยอะมากครับ rune นี้ มาเข้าเกมไวแบบนี้ดีเลย โอเคครับปัจจุบันเนี่ยเขาจะไม่ใช้ Doran Blade กันแล้วนะครับสำหรับ ADC แต่บางตัวก็อาจจะใช้นะถ้าเป็นแบบ คู่หูตบเลนอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้ได้อยู่แต่ว่าถ้าเป็นเลนฟาร์มเนี่ยเขาจะใช้ Long Sword กันเพราะว่าจะไปขึ้นไอเทมพวก Mystic ได้ไวกว่าไอเทม Mystic เนี่ยปัจจุบันถ้าอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะมันก็คือไอเทมที่โคตรโกงนะครับซึ่งในแต่ละเกมจะออกได้แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะ ให้เลือกเอาว่าจะใช้อะไรส่วน ADC ก็จะมี3อันเนี่ย Immortal Shieldbow Kraken Slayer นะครับแล้วก็ Gale Force ส่วน Aphelios ใช้เป็นอันนี้นะ Immortal Shieldbow เวลาที่แบบอีกฝ่ายเข้ามาจะได้ตายยากๆหน่อย โอ้ยไม่ได้เล่นนาน คิดถึงมาก Aphelios ลื่นล้มขอลื่นล้มอีกทีหนึ่ง โอเคช่วยปาดสักนิดนึง นิดเดียวพอนะ ถ้าเป็นตัวที่ฟาร์มยากๆก็ช่วยเยอะๆ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่แบบไม่ได้ เล่น LL นานนะอยากจะกลับไปเล่นคิดถึงวันๆแบบผมไง เนี่ยผมมาเล่นดึกๆอ่ะโหตอนนี้ก็เป็นเวลา ดึกดื่น เฮ้ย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 บวกแล้วเหรอ Aphelios ไอ ปืนนะฮะมันจะมี2ปืนใช่ไหมเริ่มต้นอ่ะ ไอปืนสั้นเนี่ยเอาไว้ลาด creep อย่างเดียว ลาด minion เนี่ย ส่วนปืนยาวไว้ตอดคนเพราะระยะมันไกล แยบไป พยายามแยบตลอดนะเพราะว่ามันสู้ไม่ได้ Aphelios ไม่มี skill สู้เลย ต้อง auto ตอดไว้ก่อน วิธีเล่น Aphelios นี่ง่ายมากเลยครับ ไม่ต้องออกจากเลน จนกว่าเราจะเกิด คือมันจะมีปืนกงจักรอ่ะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูมันจะใช้ตีป้อมได้เร็วมากนะฮะกงจักรมันจะขึ้นอยู่กับไอเวลาที่มันกลับมาถึงมือเราอ่ะเราสามารถปล่อยได้ใหม่เลยมันคือ attack speed ที่เวอร์มาก อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่เป็นไรเรามีดูดเลือดกับไอ้นี่อยู่ ยาหลาย pot หลาย pot โอเคกลับบ้าน เฮ้ย เซ็ต bye bye รูทปุ่ม โอเคคนได้ first blood เป็นโซลกะ เป็นอะไรที่แย่มาก เป็นอะไรที่แบบเจ็บหัวใจ support ถ้าเป็น support ตบเดี๋ยวโอเคนะอันนี้ support แบบ ยืน heal ได้ first blood ไม่ใช่ความผิดเขาหรอกแต่ว่าแค่ปวดหัวใจเล็กน้อย ปวดหัวใจปวดหัวใจ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ลอยใจเย็นไว้ ต้องใจเย็นไว้ เราล็อก ในใบนะนี่ บอกก่อนบอกก่อน โอ้ยอิลิทโอ้โห กำลังพิมพ์จบปุ๊บอีกฝ่ายมาแก๊งเลย กำลังจะโชว์ combo เลย ตาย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  เก็บปืนไอ้นี่ไว้กงจักรเอาไว้ตีป้อมเทคนิคกับ Aphelios นะอันนี้เทคนิคลับเลย เราพยายามตอดเลือดให้ฝ่ายกลับบ้าน และหาจังหวะตีป้อมแบบ เร็วๆ นี่วิธีหาตังค์ความลับเลยสูตรลับ ไม่เคยบอกใครมาก่อน พอเราไล่ชิวๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องให้ฝ่ายกลับบ้านให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ อย่างเงี้ยแล้วเราสร้างกงจักรพอเราสร้างกงจักรแบบนี้ใช่ไหม แล้วทุกคนก็จะเห็นความเร็วในการตีป้อมครับ เรายืนประชิดอย่างนี้เลยนะ คือความเร็วมันจะขึ้นอยู่กับกงจักรที่กลับมาถึงมือเราเนี่ยเห็นปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปล่อยมือครับ ใช้ไป50กระสุน รวยจัด เห็นไหมอันนี้แหละความลับ Aphelios เทคนิคลับเทคนิคลับ โอเคแล้วเราก็ทำเหมือนเดิม ใช้กงจักรให้หมดก่อนอย่างแรก แล้วก็ reset วนกลับ เห็นเป็นไง เทคนิคลับ อุ้ยหุยหุยตัน สวยจัดเพื่อนรัก เพื่อนรัก โอเคโอเครอดใช่ไหมเพื่อน ใช้กระสุนเคลียร์ไป เคลียร์ไปเลยตอนนี้ เปลี่ยนปืนให้ไวที่สุด ต้องทำแบบนี้ก่อน หมด14นาทีฮะ เพราะว่าถ้า14นาทีเนี่ยมันไม่ได้โบนัสละ มันจะมีโบนัสเพจอย่างนี้อยู่ มาบนมาบนทำลายป้อม นี่นี่เป็นไง ไม่ได้เล่นนานคึกหน่อยในการพิมพ์คึกคึก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบวกเหรอ จะดีเหรอ ตายไปโอ้โหไม่โดนไม่ถึง แต่ป้อมเขาเส้นใหญ่เอ้ยคนละป้อมละนี่ดูครับ ดูครับดู damage ที่ออกไปครับกงจักรประชิดดูกงจักรประชิดนั่นสิ อุ้ย เฮ้ย ขึ้นเลยอย่างนี้ขึ้นเลย ป่าสมัยรถ เวรกรรมเฮ้ยไปฟาร์มดิป่า มันยังเหลือยังเยอะแยะมาแย่ง ผมฟาร์ม เฮ้ยไม่ตั้งใจดีขนาดนั้น โอเค เนี่ยฟาร์มหมาฟาร์มกบก็ใช้ได้นะกงจักร อันนี้คือปืนความลับ Aphelios เลย เห็นปะ ฟาร์มเร็วจัด ขอคลิปกลางเพื่อน ไม่ทันแล้ว skill หมด ตูม เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ แบนทำไรเฮ้ย มายืนดงยืนดักเฮ้ยเพื่อนเราตายเนี่ย เอาอิลิก่อน อุ้ยหุยหุย ถอยมาถอยมาถอยมา เกมตึงกันเนี่ย คนนี้นี่มานี่ผมต้องรีบลาดรถก่อน เดี๋ยวเขามาสมัยอีก เดี๋ยวผมจะกลับไปซื้อ item ที่โหดที่สุดสำหรับ Aphelios แล้วก็เป็น item ที่ไม่น่ามีอ่ะที่ไม่น่าทำมา ไอ้ Collector อ่ะ คือเวลาที่อีกฝ่ายเลือดเหลือน้อยปุ๊บจะตายทันทีเลยคือ damage จาก999 99999เนี่ย item ชิ้นเนี้ยคือแบบเป็น item ที่โกงมากๆอ่ะ เนี่ย ฮะสำหรับคนที่ ไม่ทันนะ meta นี้ ไอเทมชิ้นนี้นี่คือโกงมาก ถ้าต่ำกว่า 5% คือตายเลย โอ้โดนปิดชิบหายแล้วเอ้ยไม่ใช่โดนปิดไปเปิดเขาสวยอยู่เพื่อน มาครับ กงจับระยะประชิด ทันไหม หุยหายไปเลยเหรอ โอ้เวลมันเยอะ ไอตอนเล่น late เนี่ยคือปืนที่ดีที่สุดสำหรับ Aphelios มันคือปืน snipe กับไอปืนไฟอะ late หน่อยอะ กงจักรนี่ก็ดี แต่ไอปืนที่เอาไว้เปิดอะอันนั้นนะคือน่าจะห่วยสุดเลย สำหรับ late game นะ กลางเกม late game คือ damage มันน้อยอะ ปืนอื่นมันแรง เฮ้ยมันอึดอัด อยากฆ่า อยากไฟอ่ะ อยากไฟอ่ะ เพื่อนๆจัดให้ได้ป่ะหุยหุยหุยวางกับดักรอเลยอย่างงี้วางกับดักรอเลย หุยหุยหุยน่ากลัววะ เอาไอเลียก่อนได้ป่ะเพื่อน กับดักไป ว้า เอาดิ วางกับดักไป โอ้ได้ปืนนี้ว่ะ เอ้ยยากนะเนี่ยเราเล่นยากนะเนี่ยตรงเนี้ย ต้องมีการเล่นมาแทงให้หน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต้องมีศพกันวันนี้ ช่วยหน่อย เพื่อน โอเคมาดิ โหดิยิงชิ่งไป Aphelios late game โหด คือ damage มันจะแบบ เวอร์ เวอร์แล้วก็แตกต่างจากคนอื่นๆ จาก AD ตัวอื่นๆมาก คืออีกฝ่ายไม่รู้ว่าเราจะใช้ท่าไหนในการฆ่าเขาอะ อันนี้คือข้อดีของ Aphelios เลย มันปืนมันเยอะไง โอ้ต้องจับอะต้องเอาตัวนี้ให้ได้อะ ต้องจับให้ได้ไล่ให้ทันนะครับ เอ้ยโหไล่สิครับ โอ้ my god เอาไล่ทันอ่ะเนี่ย มาสิมาอุ้ย1,000รวย มาตอนนี้เปลี่ยนสถานะบิ๊กบอสเปลี่ยนละมาอยู่ที่ผมละ การเงินบวก 1,000 ครับ โอ้แต่อีกทีม safe มากเลยอะ เกมแข่งปะเนี่ย แต่จริง Aphelios เนี่ยเกมแข่งก็เล่นประมาณนี้เลยนะ ช้าๆเรื่อยๆ แล้วก็แบบให้เพื่อนชงให้หน่อย แต่เกมแข่งไม่มีการที่เกมมาแท็กไกลรัวๆไม่มีนะ อันนี้คือ Aphelios จนนะแต่ไม่เป็นไร เราได้มา1,000แล้วตะกี้ เฮ้ยเจอใครหูยิง2ทีตาย3ทีตาย ยิง3ทีตายน้อง อุ้ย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  ต้นเกมเราไม่ ได้โชว์อะไรนะแต่ว่า late game เนี่ย3ทีตายครับ มาดิตัวไม่ได้ ตัวไม่ได้เลียฮะ ฉุนละ ทำเก่งต้นเกม โซโล่ผมไปตัวหนึ่ง ฉุนวะ ลอง damage หน่อยดิโอ้ย ถึกดีเนี่ย เฮ้ยบวกแล้วเหรอ ชิบหายแล้ว ทันตี3ที กด ulti ปุ้ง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  late game late game แล้ว Aphelios ขอ Aphelios โชว์หน่อย ขอ Aphelios โชว์หน่อยน้องๆ บาลอนบาลอนบาลอน โอ้ยจบเลย <laughs> late game ตีตึกตึกตึก รู้สึกถึงพลัง200 ปี ได้ฮะก็จบไปแล้วนะครับ เหมือนมารีวิวเกมแข่งยังไงอย่างนั้นเลย ADC มันก็จะเล่นประมาณนี้แหละแต่ว่ามันจะได้คลิปเยอะกว่านี้นิดนึงนะตรงกลางแล้วมันจะเกิดเร็วกว่านี้ <laughs> แม่จะมาเล่นชิวๆยามดึก เจอเกมตึง